โอเคครับ หลังจากเที่ยวสวนสัตว์เสร็จตอนนี้เราก็เดินทางขึ้นดอยสุเทพกันเลยดีกว่านะครับ
สวนสัตว์มันไม่เสร็จหรอกนะว่าที่โตมาผมไม่ได้ดูเลยนะ
ฮิปโปมันก็ดูบ่อยแล้วไง
อ๋อ
กูเซอร์นั่งลงเลย
โอ้ แวะอุตส่าห์ ครับสะกดรอยตามผู้สาวมาครับแวะน้ำตกซะแล้ว ตอนนี้แวะกินข้าวกันแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เบาๆฮะ
ร้านนี้อร่อย
ร้าน อาหาร อ้าวตอนนี้เราไปพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ไปครับ โอเคตอนนี้เราขึ้นลิฟต์แล้วทุกคน อ้าวแบบ Number 10 อะไรอย่าง
เบล เอาไหม
ไม่ได้อันนี้เขาเอาไว้ที่นี่นะคุณซื้อ เดี๋ยว
อ่ะงั้นไปใส่รองเท้า
เพราะว่า
กูเซอร์ใส่รองเท้าก่อน
มาไม่ถึงเลย
ตอนนี้เรากำลังเดินลงนะครับ สูงไหมครับลูก
สูง
สูงสิต้องระวังเห็นไหมเห็นไหมอย่าวิ่งไม่ได้นะ อันตรายมากเลยนะ
มายืนเฉย
ภารกิจเสร็จเรียบร้อยไปอีกหนึ่งภารกิจครับผม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อแล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระ
บุญทั้งหลายร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญทองเหลืองหล่อสร้างสมเด็จได้ที่เจ้าหน้าที่วัดพระธาตุดอยคำสาธุ
พ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้า เมื่อมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อที่ว่า
คนก็ได้แหละถ้าพอใช่ไหม
การถวายดอกมะลิก็เป็นตัวที่
เอาโล่งๆ
มันจะไม่ใช่สิ่งเดียวที่บอกให้ตัวเป็น
นี่นั่งเขียนตรงนี้ก็ได้
การที่เดินขึ้นบันได เมื่อเรามาดอกนี้มาแล้วก็จุดธูปสามดอกนาคขึ้นมา หลังจากขึ้นนี้ก็มา
มาเป็นเจ้าภาพทำบุญทองเหลือง
สวัสดีครับ
ไปสักการะนำไปปะบูชาตามจุดต่างๆต่อไปได้ผ้ายันหนึ่งผืนจึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย
เรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อตามที่ข้าพเจ้าได้ขอ
ไงครับปฏิภาณอะไรครับ
แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้า
บอกไม่ได้ใช่ไหม เป็นความลับ
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไปด้วย
แต่ถ้าสำเร็จแล้วก็เดี๋ยวจะพามาอีกรอบ
แล้วก็กล่าววา สาธุ
โอเค
แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ
ของพี่ก็เหมือนกันพี่ก็เดี๋ยวถ้าสำเร็จก็เดี๋ยวมาจัดเลย
ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้
ชุดใหญ่ ตอนนี้เรามาที่ประตูท่าแพนะครับ เพื่อที่จะมาเดิน
One เอ๊ะ one two three